เออวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่า ไปที่ Play Friends แล้วก็กดเซิร์ฟ เรามารอการโหลดกันดีกว่า อ้าวทำไมเข้าไม่ได้เนี่ย โอ้ย คุณเคยประสบพบปัญหากับการที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้หรือไม่ เรามีทางออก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  สนับสนุนโดย Black Sheep วี พี เอส ให้เช่า วี พี เอส Windows Server นะครับผมสำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมต่างๆ ราคาถูกย่อมเยานะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผม ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผม xAom เอส เค อาร์ กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเซิร์ฟเวอร์ของในเกมของคุณไม่สามารถเข้าได้นะครับผมมันก็จะขึ้นอารมณ์ประมาณนี้เหมือนประมาณแบบคุณไม่ได้ต่อเน็ตอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มาให้เราออกจากเกมก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกแล้วก็ลบ Minecraft ทิ้งครับ อ่าฟังไม่ผิดหรอกลบ Minecraft ทิ้งครับ ลำดับต่อมาให้ไปที่ Play Store ครับ อ่าแล้วก็โหลด Minecraft ครับผม โอเค Minecraft พี อี นะครับ โอเค มาปุ๊บเราก็กดติดตั้งเลยนะครับผม แล้วก็รอเวลานะครับผมโอเคครับ แล้วเราก็รอมันติดตั้งนะครับผม โอเค เมื่อมันติดตั้งสำเร็จแล้วก็ให้กดเปิดเลยครับ อ่า มาเปิดนะครับ แล้วก็รอมาโหลดอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคมาแล้วนะครับ ก็ให้กด X ไปเลย แล้วก็ continue แล้วก็มาตั้งชื่อในเกมครับผม อ่า ตั้งชื่อในเกม ออม เอส เค อาร์ แล้วก็ถ้าหากคุณใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับผมให้เปิด Use Cellular Data ด้วยนะครับผม เราก็กดโอเค อ่า แล้วเราก็ทำการ play ครับผม แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเล่นนะครับ อ่า สมมติเราจะเล่น เอส จี แปดหก แล้วกันนะ แอล บี เอส จี ดอท เน็ต เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เอา เอส จี ห้าห้า ดีกว่า อยากได้ เอส จี ห้าห้า มากกว่า เอส จี ห้าห้า แอล บี เอส จี ดอท เน็ต ครับ โอเค แล้วก็มา เอส จี ห้าห้า ปั๊บ กด play ปุ๊บ น่า เรียบร้อยครับผม ก็สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็วิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับเมื่อเซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ได้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลากันนะครับผม สวัสดีครับ